ก่อนที่จะไปราศีแรกนะครับ ฝากไปสัมพันธ์นิดหนึ่งนิดเดียวเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ พวกเราครับอาจารย์โจและแม่หมอตาลยานเทพครับ เราจะอยู่กันที่ปีรยาเทวาลัยนะครับ ติดกับร้านหอมรันจวนต้นตำรับชลบุรีครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ไปสักการะบูชาขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับ เป็นปางที่ชื่อว่าอะไรนะครับ
องค์สิทธิวินายะ แล้วก็ดักดูเศษนะคะเป็นการขอพรแบบส่วนตัวนะคะพวกเราจะนำนะคะ
ครับ อ่ะฮะ ครับ
พรที่ท่านขอนะคะ ส่งถึงท่าน จะได้พรกันอย่างรวดเร็ว
อืม ครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการให้คำปรึกษาดูดวงนะครับ ลงนะเมตตาพระลักษณ์หน้าทองนะใครอยากจะเสริมความเฮงความปัง
ค่ะ
หรืออยากจะเจอเจอพวกเรานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอ่ะไปรับชมกันเลยครับว่าลัคนาราศีแรกนั้นจะเป็นอย่างไรครับ เริ่มต้นที่ราศีเมษครับ
ราศีเมษนะคะ เรื่องงานช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานใหม่ ใครที่รอเอ่อโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จนักลงทุนดีเยี่ยมเลยค่ะ
อืม ว้าว
เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ
ครับ อืม งานดีนะอ่ะ
ใช่
งานเงินการเงินบ้างนะ
การเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับรักษาสุขภาพอ่าซื้อยาซื้อหยกซื้อยาซื้อประกันช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงใช้จ่ายนะคะก็ใช้กันไป
ฮะ อ่า
ส่วนไหนเก็บก็เก็บค่ะ
อ่ะการเงินก็ต้องวางแผนกันไป
วางแผนให้ดี
เรื่องความรักครับราศีเมษครับ
เรื่องของความรักนะคะ ได้หนึ่งไม้เท้านะคะ คนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ได้พบเจอคนถูกอกถูกใจส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวและครอบครัวแฮปปี้มีความสุขดีค่ะ
อืม โอ้ยดีเยี่ยมเลยฮะอ่ะเรื่องสุขภาพบ้างครับแม่หมอ
เรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ สุขภาพเนี่ยระมัดระวังไข้หวัด
ครับ
ภูมิแพ้โรคภัยต้องรักษาสุขภาพกันดีๆ
อือฮึ ครับ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะระมัดระวังทำงานหนักก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ครับ เปิดเดือนมาจะมีโชคไหมราศีเมษ
ราศีเมษช่วงนี้นะคะ ไม่โดดเด่นเรื่องโชคลาภนะคะจ้ะ
ครับ อืมอ่ะเลขนำโชคครับ มาทางอาจารย์โจบ้างครับ เลขนำโชคของชาวราศีเมษนะครับ จดดีๆนะฮะ มีหมายเลขหนึ่งครับ มีหมายเลขสองครับ หมายเลขห้าครับ หมายเลขเก้าครับ และหมายเลขศูนย์ครับ นี่คือเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ รวมถึงการทำบุญเสริมดวงครับหนึ่งเลย ไปทำบุญตักบาตรในวันเกิดนะครับ รวมถึงทำบุญโรงพยาบาลนะครับ จะหนุนนำทำให้ชาวราศีเมษดวงดี โชคดีมีความสุขครับ และที่สำคัญครับมาขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับ ที่ปิรยาเทวาลัยได้นะครับเอาละฮะนี่คือราศีเมษครับ เอาแล้วก็ท่านผู้ชมครับ มาถึงราศีที่สองครับ นั่นคือชาวลัคนาราศีพฤษภเริ่มต้นครับ เรื่องงานเลยจ้า
เรื่องงานนะคะ ใครหางานใหม่อยู่นะคะ หาโปรเจกต์มองหาหรือกำลังจะขยับขยายนะคะ
อืม
หาทางรอดตายช่วงนี้มีโอกาสงานเยอะงานยุ่งนะคะ มีโอกาสได้งานนะคะแต่ว่าก็จะต้องอดทนหน่อยนะคะ
อืม อืม อืมอืม
ในช่วงนี้แล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม อืมอืม ครับงานก็มีอุปสรรคมีปัญหาก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับไม่งั้นเขาไม่เรียกว่างานนะ <laughs> อ่ะเรื่องที่สองเรื่องเงิน
ไม่มี ใช่ค่ะ เรื่องเงิน ช่วงนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยไป เรื่องธุระส่วนตัวการใช้จ่ายส่วนตัวนะคะแต่งสวยทำนู่นนี่นั่นแต่ง
ครับ อืม
เนื้อแต่งตัวนะคะช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแต่ว่าก็ต้องวางแผนรายรับให้ดีนะคะวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะระวังเงินติดขัดค่ะ
ครับ ครับ อ่ะ เรื่องต่อมาครับ นั่นคือเรื่องของความรักจ้ะ
ความรักนะคะช่วงนี้ระมัดระวังมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตัวเองนะคะแล้วก็คู่ครองด้วยส่วนคนโสดนะคะยังแนะนำว่าให้โสดไปก่อนในช่วงนี้ค่ะ
อืม อืม เรื่องสุขภาพครับ แม่หมอตาลว่ายังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
สุขภาพดีนะคะอ่า
โอ้โห
นะสุขภาพดีไม่มีอะไรที่น่ากังวลคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะคะก็ได้ยาดีได้หมอดีรักษามีโอกาสหายขาดค่ะ
ครับ อืม ครับ อ่า เรื่องโชคลาภบ้าง เป็นยังไงบ้าง
โชคลาภนะคะใครอยากมีโชคลาภนะคะเดินทางขอพรมูนะคะมีโอกาสได้โชคลาภค่ะ
อืมอืม อืม
อืมค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์โจแนะนำ
โอ้ เอ๊ะ สองราศีนี้มีราศีไหนบ้างครับที่มีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถ
อืมอ่ารา
เมษกับพฤษภนี่มีไหม
ราศีพฤษภมีโอกาสค่ะอืมก็คือถึงที่บอกค่ะเดินทางขอพรนะคะอ่าขอในสิ่งที่ท่านหวังนะคะก็จะ
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
ประสบความสำเร็จได้บ้านได้โชคก้อนโต
อืม อืม อ่ะ มาถึงเลขนำโชคครับ หนึ่งเก้าห้าสี่สาม ครับ หนึ่งเก้าห้าสี่สาม คือเลขนำโชคของชาวพฤษภนะครับ รวมถึงครับ การขอพรทำบุญนะครับ ทำบุญนี้เลยไปปล่อยปลาก่อนเลยฮะ ไปถ่ายชีวิตโคกระบือก็ได้ ปล่อยปลาก็ได้นะครับ เอาที่สะดวกเรานะครับ และที่สำคัญครับ ขอพรองค์พระพิฆเนศองค์พญานาคครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นโชคดีมีความสุขสำเร็จสมหวังนั่นเองครับ และนี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภครับ มาลุ้นกันต่อครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้ชาวเมถุนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ไปกันเลยครับแม่หมอครับ
งานดี happy มีความสุขนะคะใครทำงานประจำนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหนุนนำนะคะทำให้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อืม อืม ครับ โอ้โห
ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะได้นายทุนดีหรือว่าจะลงทุนเองก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จดีนะคะ
ครับ อืม อืม
ในส่วนของใครที่ต้องการอยากจะได้บ้านใหม่นะคะภาพนี้มีโอกาสได้บ้านใหม่มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม เอ๊ะ ไพ่ใบนี้คืออะไรฮะแม่หมอ
ไพ่ใบนี้นะคะ The Emperor นะคะ
อ่า Emperor นี่
อ่ะเหมาะในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้ความช่วยเหลือเมตตา
อ่า อ่าฮะ
อ่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่
โอเค ยังรู้สึกว่าน่าจะเป็นต่างประเทศด้วยไหม
มีโอกาส
ใครโกอินเตอร์นะ
อ่ามีโอกาสค่ะ
อ่า อ่า ใครแบบลุ้นว่าจะไปต่างประเทศไหมก็มีโอกาสนะฮะ อ่ะ เรื่องเงินจ้า
เรื่องเงินนะคะการเงินไม่ค่อยดีระวังเงินติดขัดค่าใช้จ่ายต่างๆรุมล้อมเข้ามานะคะ
อืม โอ้โห
ในช่วงเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังวางแผนการใช้เงินหน่อยค่ะ
เอาวางแผนกันไปนะฮะ
เดี๋ยวจะเครียด
เรื่องความรักจ้า
คนโสดมีโอกาสพบสายเปย์นะคะอ่าเปย์เปย์หนักมากนะคะช่วงนี้อาจจะต้องแต่งสวยแต่งหล่อกันหน่อยนะคะส่วน
จ้า จ้า โอ้นี่ไพ่ดีมาก
ส่วนคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วนะคะมีคู่ครองแล้วนะคะมีโอกาสที่จะเดินทางไปใช้เงินไปมีความสุขแฮปปี้ดีค่ะ
ครับ อืม อืม ดีงามครับ อ่ะ มาเรื่องของสุขภาพครับ
สุขภาพให้ระมัดระวังนะคะ โรคเกี่ยวกับทรวงอกนะคะหลอดลม
อือฮึ อือฮึ
นะคะ ปวดหัว ปวดศีรษะต่างๆ
อืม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 
ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีกันหน่อยนะคะอ่า
อืมไอไอกำลังไอป่ะฮะต้องดูแลสุขภาพนะชาวเมถุน
โรคภัยอ่า โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคประจำตัวต้องระมัดระวัง
อ่ะ โชคมาลุ้นกัน
ช่วงนี้นะคะ โชคลาภคาดเดายากนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ช่วงนี้ท่านอาจจะต้องไปทำบุญเสริมดวงกันหน่อยนะคะ
หรือว่าทำบุญได้โชค
อ่า อ่ะ ทำบุญนะคะ เพื่อเสริมดวงนะคะ
อืม
แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืม
ในส่วนของเรื่องโชคลาภก็จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น
เอาละฮะนี่คือ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวเมถุนนะฮะเลขนำโชคคือห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งจำเอาไว้ดีๆนะฮะนี่คือเลขที่เด่นมากๆกับชาวเมถุนนะครับ ไปไปกันต่อในเรื่องเสริมดวงนะฮะ ชาวเมถุนเนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสจะเป็นอานิสงส์ที่ดีครับรวมถึงครับไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปฮ่องกงนะครับไปขอพรองค์เทพเจ้าแชกงก็ได้ฮะท่านแชกงก็จะช่วยหนุนนำนะครับรวมถึงขอพรองค์พระพิฆเนศนั่นเองครับและนี่คือชาวราศีเมถุนครับ